นายสุวิทย์วิเศษวงศาเกษตรกรบ้านน้อยแสนสุขตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กำลังนำผู้สื่อข่าวเดินเยี่ยมชมสวนต้นหมากในพื้นที่5ไร่ที่ตนปลูกไว้ซึ่งสามารถเจริญเติบโตได้ดีและกำลังจะให้ผลผลิตโดยนายสุวิทย์ได้กล่าวว่าตนปลูกต้นหมากไว้ทั้งปลูกแบบเต็มพื้นที่จำนวน5ไร่และปลูกแซมตามคันดินรวมจำนวน 3,000 ต้นโดยในส่วนของพื้นที่สวน5ไร่นี้ปลูกต้นหมากไว้จำนวน 2,500 ต้นและปลูกมา3ปี4เดือนแล้วโดยลองผิดลองถูกมาพอสมควรจนกระทั่งต้นหมากนั้นสามารถเจริญเติบโตและกำลังจะให้ผลผลิตแล้วซึ่งการปลูกต้นหมากสิ่งที่สำคัญก็คือน้ำต้องเพียงพอเนื่องจากหมากนั้นเป็นพืชที่ต้องการความชื้นสูงแต่ต้องไม่ใช่น้ำขังและปลูกต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงทำให้ได้ทั้งผลผลิตจากต้นกล้วยและต้นหมากก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีในส่วนของน้ำที่ใช้นั้นเป็นน้ำใต้ดินสูบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกอรมน.จังหวัดสุรินทร์ทำให้สามารถมีน้ำใช้ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีในการปลูกต้นหมากและขณะนี้ต้นหมากกำลังทยอยออกดอกแล้วคาดว่าน่าจะเริ่มให้ผลผลิตเต็มที่ในระยะเวลาอันใกล้นี้ส่วนในเรื่องของการตลาดนั้นตนไม่กังวลใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากปัจจุบันมีผู้มาติดต่อขอเหมาซื้อผลผลิตทั้งสวนแล้วแต่ตนก็ยังไม่ตัดสินใจขายเนื่องจากต้องการปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผลผลิตจึงจะตัดสินใจขายเพราะน่าจะได้ราคาที่สูงกว่าโดยตนมั่นใจว่าการปลูกต้นหมากนี้จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้อย่างงามให้กับตนได้อย่างแน่นอน
หมากทั้งหมดอยู่สวนนี่มีอยู่ 3,000 ต้นครับ
3,000 ต้นในพื้นที่จักไรครับ
พื้นที่มันเอาเฉพาะโซนสวนหมากก่อนเนาะมันมี 2,500 ต้นในพื้นที่5 ไร่
ครับ
แล้วก็มีอีกเป็นขุดโคกหนองนากระแซมไปเรื่อยๆกำลังปลูกปีแรกครับตัวนั้นแต่ตัวนี้
อ๋อกะแซมแซม อ๋อแซมน้ำคันแท่งสิเนี่ย
ครับตัวนี้คือได้3
อ๋อ
ปีแล้ว
ครับ
3 ปีกว่า3 ปีกับ4 เดือนครับผม
โหอันที่เป็น2 ไร่นี่3 ปี4 เดือน
5 เดือน5 ไร่ครับ5 ไร่
อ๋อหาไร่เขาไปครับ
ครับ3 ปีกับ4 เดือนครับ
3 ปี 4 เดือน
ครับลงมือวันที่ 16 กรกฎาคม 2561 ครับ
จดไว้นำ
บ่จดครับมันจำอยู่ในสมอง
อ๋อมันจื้อได้ <laughs> ครับครับครับ
ครับผมว่าเฮ็ดเองกับมือครับ
ว่าแม่นปลูกง่ายๆเลยเขาหมากนี่ฮะ
ครับหมาก
มัน ปลูกจังไดครับ
มันเป็นพืช ก็เอาใจใส่ดูแลมันครับหมากมันเป็นพืชภาคใต้เนาะภาคตะวันออกคือฝน8แดด4 แต่บ้านเฮามันแดด8ฝน 4 ก็เฮาก็มีก็คือเขามาปลูกปีแรกก็ตายหลายอยู่ครับคือปัญหาเนาะ
ครับ ครับ กระจังวะมัน ครับ อืม
ปัญหาเฮาบ่ฮู้
ครับ
เพราะเฮาเริ่มศึกษาฮู้จักนิสัยใจคอมันแล้ว
ครับ
ว่ามันต้องการแบบใดแบบใดก็ เฮาก็เลยเอาสามารถเอามันรอดได้ซึ่งตอนนี้มันก็ เริ่มที่สิออกดอกไปเรื่อยๆครับเริ่มเห็นหลายแล้วครับเห็นหลายแล้ว
ครับ
ก็คือหนึ่งคืออย่าให้มันขาดความชื้นครับอย่าให้มันขาดความชื้น
เรื่อง อ๋อครับมันต้องการความชื้นพอสมควร
ต้องการความชื้น บ่สมควรละครับสูงเติบอยู่ครับ
ขังบ่แบบเอาน้ำขังบ่ชื้นไหลผ่านนี่เด้
บ่ แค่ชื้นไหลผ่านครับแค่ชื้นไหลผ่าน
อ๋อครับครับ
ครับ
อืมเห็นมีต้นกล้วยนำ
ครับก็
ครับ
เขาสิเป็นพืชที่แพ้แดดครับก็เลยเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่มาเข้ามันสิให้ผลผลิตก็คือเขาได้ผลผลิตจากกล้วยก่อนครับ
ครับ
คือว่างแปลนไว้จังซี่ครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือเอา
ปลูกพร้อมกันบ่ครับกล้วยกับหมาก
ปลูก
ตอนปลูกที่แรกเลยหรือว่าปลูกหมากซะก่อนหรือกล้วยก่อน
ปลูกพี่แรกผมลงบักลินฟ้าเตี้ยครับ
โอ้ลิ้นฟ้าเตี้ยซะก่อน
เป็นพี่เลี้ยงครับบาดที่นี่บักลินฟ้าเตี้ยเนื่องจากสวนเป็นสวนอินทรีย์ครับบักลินฟ้าเตี้ยนี่ถึงแมงอีนุ่นเล่นแบบ หนักแห้ง
จัดการเลยเรียบร้อยเลย
ครับยอดบ่เหลือก็เลยเปลี่ยนเอาบักลินฟ้าออกมาเอากล้วยลงปีที่สองครับ
ครับ อ๋อปีที่สองเอากล้วยลง
ครับผม
เอาแล้วหมากมันบ่ตายที่ปีแรกฮะ
ตายหลายแห้งครับตายหลายแห้งเนื่องจากบ่ฮู้เบิ่งมันมีต้นสูงต้นต่ำมันสิบ่เสมอกันซ่อมไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยครับดูแลไป
อ๋อครับครับ อ๋อครับครับลองผิดลองถูกไป
ครับลองผิดลองถูกไปครับ
ปีที่สองเอาต้นกล้วย
มาเป็นพี่เลี้ยงครับเพื่อบังแดดให้กับต้นหมากครับ
มาเป็นหมู่มาเป็นพี่เลี้ยงเพิ่น ครับครับเป็นยังไงพ่อเปลี่ยนจากหมากลิ้นฟ้าเป็น เตี้ยเป็นต้นกล้วย
ก็รู้สึกว่าต้นกล้วยเอ้ยต้นกล้วยเนี่ยสิเป็นพี่เลี้ยงได้ดีแห้งเพราะว่าต้นกล้วยใหญ่ไว
ครับ
ให้ผลผลิตเร็วบ่เกิน8-9
ครับ
เดือนถ้าดูแลดีๆก็9 เดือนได้ตัด ก็มันก็สามารถสร้างใบเป็นห่มให้กับบักหมาก
อืม
บักหมากช่วงขึ้นใหม่ๆนี่เขาสิต้องการห่ม 100% ครับ
ครับ
หลังจากเขายืนตัวได้หมายความว่า 3-4 ปีออกหน่วยแล้วหลังจากนั้นเขาบ่ต้องการไผเป็นพี่เลี้ยงซึ่งก็พอดีเหมาะกับกล้วยเฮาไว้พอดีครับผม
อืมแสดงว่าตอนเปลี่ยนจากบักลิ้นฟ้าเตี้ยเป็นกล้วยนี่ได้ผลเลย
ได้ผลเลยครับ
อ๋อครับเห็นว่ามันต้องการน้ำเขาเอาน้ำมาแต่ไสเพราะว่าบ้านเฮานี่มันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำอยู่แล้วเบิ่งอยู่นี่
น้ำมาจากบ่อบาดาลโซลาร์เซลล์ของกรมนครับซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงพลังงานครับ
อืม
กับไฟเพิ่นจัดหาให้ก็คือกรมนครับจากแล้วก็กองทัพครับผม
อืมก็แสดงว่าได้น้ำหม่องนี้มากก็เลยสามารถปลูกไอ้ หมู่นี่ที่เว้าถึงนี่ขึ้น
ครับผม
ครับเห็นมียกร่องน้ำ
ยกล่องนี่คือตั้งใจก็คือเวลามันสิออกหน่วยนี่คือ
ครับ
หมาสามารถตันน้ำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเพื่อเก็บความชื้นได้ครับคือเดี๋ยวจักหน่อยก็คือได้ผลผลิต
อ๋อครับ
100% หมายความว่าผลผลิตเขาสิออก
ครับ
100% ก็สิเอาฟางมาเก็บความชื้นเสร็จแล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับหมายความว่าให้การใส่น้ำเฮาหน่อยลงเพราะว่าเฟืองมันจะเก็บความชื้นได้ครับ
อ๋อครับ ครับ
ถ้าแม่นว่าเฮาปล่อย เป็นแปลนเลยบ่ฮู้ว่าน้ำมันสิไหลไปท่วมจุดใดหนักนะครับครับไหลหนีไปทั่วทีก็เลยต้องบังคับให้มันอยู่ในร่องครับ
อ๋อมันไหลหนีไปทั่วไปทีบอ๋อ อ๋อครับ
ที่จริงปลูกพื้นครับปลูกพื้นอันนี้ยกขึ้นนี่ก็มีแต่จอบครับยกขึ้นคือเฮาปั่นกันแท้ครับ
อ๋อที่แรกปลูกพื้นไว้บัดนี้
ปลูกพื้นเสมอเรียบครับแล้วก็
เรื่องว่าแล้วมันสิเปลืองน้ำก็เลยยกขึ้นมาจักหน่อย
ครับครับ ครับยกขึ้นมาหน่อยนึง
เพื่อสิมันอุ้มน้ำไว้ให้
ครับผมเพื่อเกิดเฮาเป็นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้
อ๋อครับ ครับ
เวลาปล่อยน้ำลงมาปุ๊บก็น้ำมันตัดล็อกเต็มล็อกปุ๊บมันก็สิขึ้นมาพี่เก็บความชื้นแล้วมันก็จังสิล่นลงไปครับปลาตามมุมชันของที่ดินครับผม
ครับ อ๋อครับครับครับเห็นเฮ็ดระบบท่อนำ
ครับตอนนี้คือวางสปริงเกอร์เมื่อก่อนผักเต็มพื้นที่5 ไร่ครับที่วางสปริงเกอร์ไว้นี่คือตอนน้อยๆบ่ได้ปลูกแต่กล้วยปลูกผักเต็มร่องนี่หมดครับ
อืม อ๋อครับครับอ๋อเดี๋ยวนี้คือบ่ปลูกครับมึงไหน
หากหมากเขาเหย้าล่ะครับบ่อยากไป ขุดไปไถเนาะย่านตัดหากเขาครับคือว่าเขาสิให้ผลผลิตแล้ว
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยบ่อยากไปก็เลยปล่อยพื้นที่นี้เพื่อไปปลูกหม่องอื่นหม่องใหม่ครับ
ครับ ครับ ครับ3 ปีกว่าได้ผลผลิตเลยยังครับหมากเฮา
ก็กำลังเริ่มครับกำลังเริ่มเห็นดอกครับปลายครับยังครับยังบ่ได้ผลผลิตครับ
อ๋อ แสดงว่ามันจะหมากนี่ใช้ผลผลิตยามใดครับจักปี
อ่า
เท่าที่เราศึกษาเบิ่ง
ถ้าว่าเฮาปลูกครับถ้าเฮาปลูกก็อยู่ที่ประมาณ4 ปีครับ
อ๋อใกล้ตัวซั่นน่ะแสดงว่าปีนี้ได้เลยเด้นี่
ครับผมใกล้ ครับ
ครับครับ
ครับแต่ถ้าเทวดาปลูกก็ประมาณ7 ปีครับหมายความว่าปลูกบ่ดูแลเลยปลูกปล่อยทิ่มนะครับ
อ๋อเอาแล้วแต่มันสิเป็นไปจังซี่ติ
ครับครับนั่นแหละ
หางเทื่อก็บ่ใหญ่เลย
ครับบ่ใหญ่เลย
อืมครับ
ตัวนี้มันสิอยู่
ครับ
มันเริ่มออกดอกครับอันนี้คือออกดอก
อันนี้ 3 ปีจักเดือนก่อน
3 ปี 4 เดือนครับ
3 ปี 4 เดือน
ออกทลายที่3ครับแต่ทลายแรกเขาสิเป็นทลายตัวผู้ทั้งหมดเขาสิบ่ติดแต่ตอนนี้เริ่มมีตัวแม่ติดแล้วครับเป็นทลายที่ 3
อ๋อ ครับ ครับครับ อืม อื ม ครับครับ
ครับก็มีหลายต้นแหละครับที่ออกดอกแต่ส่วนหลาย เขาออกประมาณ 20% ครับ
อืม
แต่ส่วนหลายเขากำลังสิเริ่มเตรียมตัวครับเตรียมตัวคือสิออกภายในปีนี้แหละครับว่าปีหน้าเพราะว่านี่กับ
ครับ อืม ปีหน้าเนาะมันปลายแล้วเด้
อีกบ่กี่มื้อ
เออมันปลายแล้ว
ปีหน้าคิดว่าออก 100% ครับ
<laughs> ครับในส่วนของไอ้หาลัย
ครับออก ครับในส่วนของหาลัย
น่าจะออก100%ว่าปลูก 3 ปีกว่าแล้ว
ครับ ครับ3 ปี 4 เดือนแล้วครับ
อ๋อครับครับก็หมายถึงว่าดูแลมาประคบประหงมมาคักลองผิดลองถูก
ครับ
ถือว่าจั่งใดฮะหลังจากที่เราได้ศึกษาได้อิหยังแล้วประสบความสำเร็จแบบใดจั่งใดในมุมของเราที่ได้เฮ็ดการปลูกหมากนี่ครับ
หมาก มันเป็นพืชที่ถูกลืมครับ
อืม
ทุกคนบอกว่าหมาก คนกินหมากตายเบิดแล้วคนสิบ่ปลูกครับ
อืม
พอคนบ่ปลูกครับเข้าใจเนาะครับทุกคนที่เฮ็ดเกษตรก็สิศึกษาตามกระแส
ครับ
แต่ผมนี่สิสวนกระแส
อืม
สวนกับเขาตรงที่ว่าแต่เขาปลูกบ่ได้กูสิปลูกได้บ่ปลูกให้ได้
อืม
คือ demand กับ supply ผมเข้าใจข้อนั้นเนาะ
ครับครับ
ครับเข้าใจว่าตัวใดขาดตัวนั้นอย่างตอนนี้ประเทศไทยส่งออกหมากเป็นอันดับที่6ของประเทศ
อืม อืม
ซึ่ง ตามที่เขาไปเบิ่งตารางวังเมื่อวานนี่ก็คือบวก 300.8% มูลค่าการส่งออก
ครับ
4,717 ล้าน
ครับ
เกือบฮอด 5,000 ล้านภายใน 10 เดือน
นี่คือ นี่คือหมาก
นี่คือหมากครับ
แสดงว่าเฮาบ่ได้ย้านเรื่องตลาดเลยว่าซั่นเถาะตอนนี้ย้านบ่
ตลาดแล่นหาผมครับผมบ่ต้องแล่นหาตลาดครับปลูกหมาก
อืมมั่นใจว่าซั่นเถาะ ครับ
ปลูกหมากมันดีอย่างหนึ่งครับ
ครับ
เวลาตัดเฮาบ่ต้องเดือดร้อน
ครับ
มันสิมีคนมาตัด
โอ้เพิ่น
มีคนมาซื้อ
อืมย้านแต่บ่มีของให้เขาพู้นล่ะว่าติ
ครับ
อ
มันื
ม
มีพืชอยู่2ชนิดครับในเขตบ้านเฮามีพืชอยู่2ชนิดครับที่บ่ต้องหาตลาดมีแต่ตลาดแล่นมาหาคือมีบักหมากกับบักพร้าวครับนอกนั้นเจ้าสิปลูกอิหยังก็สร้างยางพาราทุเรียนลำไยเจ้าต้องขนไปขายครับแต่ของสองอย่างนี่บักหมากกับบักพร้าว
อืม ครับ
มีแต่เขามาซื้อครับเขามาตัดหอดสวน
อ
อันนี้เป็นแนืวคิดที่เฮ็ดให้ผมอยากปลูกหมากครับ
ม อื ครับซึ่งตอนนี้เขามั่นใจในตลาดอย่างเต็มที่มันเถอะว่าสามารถที่จะไปได้อย่างแน่นอน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นผลผลิตแล้วเห็นผลผลิตเริ่มออกมาเห็นแล้วเนาะ
ครับผมครับ
ครับครับมั่นใจว่าของเขานี่น่าจะได้ผลผลิตแบบเต็มที่แน่ๆเท่าที่เบิ่งในจากการที่ลองผิดลองถูกมาแล้วบ่ครับ
ครับผมคิดว่าจั่งซั้นครับเพราะว่า
ครับ
ณตอนนี้ก็มี4บริษัทเข้ามาติดต่อเพื่อเป็นขอซื้อเป็นเขาวางในละมัดจำประจำสวนไว้แล้ว
ครับครับ
มี
ครับ
สี่บริษัท
ครับ
หนึ่งเอเย่นเข้ามาแล้วครับ
ครับ ครับ
คือเขามาบอกว่าให้ทุนก่อน
ครับ
เอาเงินหลักสูงๆรอแต่
จองไว้ก่อน
ครับผมบอกว่าผมสร้างสวนขึ้นมาด้วยตัวผมเอง
ครับ
ผมก็เลยบ่สนใจเพราะว่ารอเวลาอีกแค่ปีกว่าๆหรือปีหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมก็สามารถที่ยืนตัวเจ้าของได้แล้ว
ครับ
แล้งมาอีหลีถือ3หน่วย20
ครับ
นะแล้งมาอีหลี
ครับ
3หน่วย20ทลายหนึ่งให้500หน่วยมันสิกลายเป็นเงินจากบาท
ครับ
ผมกับบ่ฮู้ปีหนึ่งหมากสิให้อยู่ที่6ถึง8ทลายต่อปี
ครับ
ก็ผมก็คิดว่าก็บวกเอาครับบวกเอาบวกเอาเองว่า
ครับ
ทลายหนึ่ง500สมมติว่า300ก็พอเนาะ300หน่วย
อือฮึ
มันหลายโพดบ่
โอ้
เอาเป็นว่า
โอ้
เอาเป็นง่ายๆเอาทลายละ100ครับ
ครับ
เอาทลายละ100มี8ทลายถือต้นละ800
ครับ
ต่อปีเราบาทนี้800ไปคูณที่2,500
2,500โอ้คือเอา
2,500นี่คือหาไรแล้วก็500ต้นนั้นเอาไว้หลัง
นี่เว้าหน่อยเลยได้นี่
เว้าหน่อยสุดแล้วครับเอาหน่อยสุดแล้ว
อ๋อครับแล้วหมากนี่พอได้ผลผลิตปีแรกแล้วมันปีต่อไปมันได้เรื่อยๆเห็นบ่ครับ
มัน
จักสิมีอายุยาวบ่ครับถ้าที่เราศึกษาเบิ่ง
หมากถ้าเป็นหมากเตี้ยซุ้มนี่มันสิให้ผลผลิตอยู่ประมาณ10ปีครับ10ปี10ปีเนาะ
ครับ
แต่ถ้าหมากสูงที่ปลาปนอยู่นี่มันสิให้ผลผลิตอยู่ประมาณ30ปีครับแห้งสูงแห้งดก
ครับ ครับแสดงว่าปีต่อๆไปดกหลายกว่าเก่า
ดก
ดกหลายกว่าปีแรก
แห้งอายุหลายแห้งตะดกไปเรื่อยครับ
โอ้
กะสวนนี่มันสิมีทั้งหมากเตี้ยหมากสูงหมากกลาง
ครับ
แล้วก็มีหมากตูดแหลมเวียดนามแล้วก็มีหมากจันทบุรีมีหมากภาคใต้
ปาด
มีหมดทุกสายพันธุ์อยู่นี่มีอยู่8สายพันธุ์
ครับแต่ละสายพันธุ์มีราคาต่างกันบ่ครับหรือว่าคือ
บ่ราคาเดียวกันครับ แต่ความนิยมของ
แต่ละหม่องบ่คือกันนี่จังได
ความนิยมของผู้บริโภคแต่ละประเทศที่ส่งออกมันต่างกันครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเป็นหมากแห้งอันใดก็ได้เบิดครับแต่ถ้าเน้นขายหมากสดก็คือตูดแหลมส่งเวียดนาม
ครับ
หมากกลมส่งอินโดส่งพม่าครับ
มองตลาดต่างประเทศเลยตอนนี้
ครับผม
อ๋อครับ
ก็ศึกษาเรื่องตลาดต่างประเทศมาก่อนที่สิลงมือปลูกครับ เพราะว่า
ครับ
ศึกษาว่ามันเป็นจังไหนตลาดแบบใดจังไหน
ครับ
จังมาตัดสินใจปลูกครับผม
ครับครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับที่ให้ความรู้ครับขอบคุณครับ